คำถามเกี่ยวกับยากลูโคซามีนเป็นการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมในสุนัขได้จริงหรือเปล่า เป็นคำถามยอดนิยมในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา กลูโคซามีนมีผลในการบรรเทาอาการปวดในโรคข้อสุนัขเสื่อม จากการศึกษารวมๆกันหลายๆการศึกษา ซึ่งรวมถึงการศึกษาในกลุ่มผู้ใช้กลูโคซามีนเป็นอาหารเสริมด้วย โดยสุนัขข้อเข่าเสื่อมที่มีอายุมากที่ใช้กลูโคซามีนแล้วทำให้อาการปวดดีขึ้นนั่นเอง ข้อเข่าเสื่อมเป็นภาวะเสื่อมของกระดูกผิวอ่อน การเสื่อมของกระดูกผิวอ่อนอาจเกิดขึ้นได้เอง โดยมีปัจจัยความเสี่ยงเรื่องน้ำหนักตัวที่มากเกินไป อายุ กรรมพันธุ์ หรือเกิดจากการประสบอุบัติเหตุของข้อมาก่อนนั่นเอง อาการของข้อสะโพกเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม มักมีอาการปวดตามบริเวณข้อ ถ้ามีอาการอักเสบ มักจะมีอาการบวมของข้อเกิดขึ้นได้ น้องหมาก็จะดูมีอาการข้อบวมเกิดขึ้นทำให้ขาบวม เดินได้ไม่ไกล และน้องหมาบางตัวอาจจะนั่งหรือนอนไม่ยอมลุกอีกเลย เนื่องจากความเจ็บปวด เขาอาจจะโก่งขาและเดินโยกไปโยกมา เดินเซ ถ้าอาการเป็นมากขึ้น ถ้าเกิดไปเอ็กซเรย์ดูก็จะพบว่ามีช่องว่างของข้อแคบลง มีหินปูนเกาะตามข้อ ผิวข้อดูเหมือนกระดูกหนาขึ้น หรืออาจมีชีสอักเสบใต้ฐานข้อเกิดขึ้นได้ เมื่อเห็นอาการปวดของน้องสุนัขในระยะแรกๆ อาจจะให้น้องสุนัขรีบกินกลูโคซามีนเพื่อบรรเทาอาการปวดได้ กลูโคซามีนมีความสำคัญต่อการสังเคราะห์สารสำคัญในกระดูกผิวอ่อนได้จริง ในการทดลองพบว่าเมื่อเลี้ยงเซลล์กระดูกอ่อนโดยเติมกลูโคซามีนลงไป พบว่าเซลล์กระดูกอ่อนทำงานในการสังเคราะห์สารกระดูกอ่อนเพิ่มขึ้น และเห็นผลได้ชัดเจนอีกด้วย ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงลุกไม่ขึ้น ข้อบวม แนะนำให้หา antinol มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ CalFlex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาททำให้เขากลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ